สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขามองหาของขวัญปีใหม่อยู่ใช่ไหมคะเลือกซื้อนะคะเป็นผ้าไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือเซตนี้เลยคุณลูกค้าขารหัสกอไก่เจ็ดรหัสกอไก่สิบเอ็ดรหัสกอไก่สองสองและก็รหัสกอไก่สองสามคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือไหมมัดหมี่ทอมือแบบนี้คุณลูกค้านะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะบอกว่าซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะทางร้านนะคะก็จะมี packaging สวยๆแบบนี้นะคะจัดทำให้นะคะคุณลูกค้าขาก็จะใส่ผ้าสวยๆนะคะลงในกล่องนี่เลยคุณลูกค้าขาลายหินอ่อนสวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา packaging สวยๆแบบนี้นะคะมี packaging สวยๆแบบนี้นะคะให้คุณลูกค้านะคะได้ชมได้ช็อปกันด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าขากับผลิตภัณฑ์สินค้าของแถมวันนี้ค่ะสั่งซื้อนะคะผ้าไหมสวยๆ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนอกจากจะได้ packaging สวยๆแล้ววันนี้คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่ๆแบบนี้ตัดเสื้อได้เลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีนุ่มเด้งมากๆเนี่ยอัดผ้ากาวนะยิ่งอัดผ้ากาวผ้ายิ่งนุ่มนะคะยิ่งสวยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะนี่เลยค่ะกับงานผ้าไทยนะคะผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเนาะวันนี้ตัดเป็นเสื้อทรงปล่อยนะคะคอบัวแหลมนะคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายรอบอกสามสิบหกนิ้วสี่สิบนิ้วแล้วก็สี่สิบสี่นิ้วคุณลูกค้าขาราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะเลือกใช้นะคะเนี่ยแหละผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนที่นุ่มแถมให้นี่แหละค่ะที่คุณลูกค้าได้ไปคุณลูกค้าจ๋าตัดเสื้อได้หนึ่งตัวรอบอกนะคะมีสามสิบหก สี่สิบได้ถึงสี่สิบสี่นิ้วค่ะได้ถึงสี่สิบสี่นิ้วความยาวแขนนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วความยาวเสื้อได้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะคุณลูกค้าตัดได้เลยนะคะรายละเอียดตามนี้เลยคุณลูกค้าขาผ้าหนึ่งชิ้นสามารถตัดเสื้อได้หนึ่งตัวหรือว่าจะเลือกนำไปนะคะไปตัดกางเกงไปตัดกระโปรงตัดได้เลยค่ะออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบคุณลูกค้าคะยังไม่พอนะคะมากนอกเหนือไปกว่านั้นคุณลูกค้าคะกับผ้าพันคอขาวม้ากับผ้าพันคอขาวม้าสวยๆเป็นเนื้อผ้าเดียวกันกับนี่เลยคุณลูกค้าค่ะที่เรานำมาตัดเสื้อเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มๆเลยนะคะสัมผัสนุ่มๆนะคะมาจัดทำเป็นผ้าพันคอขาวม้าคุณลูกค้าคะอากาศเย็นๆแบบนี้มีผ้าพันคอขาวม้าให้ใช้ด้วยอีกหนึ่งชิ้นค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะที่ชื่นชอบสนใจนะนี่เลยค่ะกับโปรโมชั่นนี้เลยนะคะกับโปรโมชั่นสุดปังนี้คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะซื้อเก้าผืนคุณลูกค้าขาเก้าผืนเก้าร้อยบาทแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึง ร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาเราจะ packing สวยๆแบบนี้ซื้อเก้าแถมหนึ่ง เก้าผืนเก้าร้อยบาทแถมให้ฟรีหนึ่งผืนทันทียินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะกับผลิตภัณฑ์สินค้าของแถมที่เราแถมไปให้คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกเพิ่มเติมได้อีกด้วยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะรวมไปถึงนะคะผ้าขาวม้าเนาะผ้าขาวม้าหนึ่งผืนแบบนี้ตัดเสื้อได้ใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งผืนแบบนี้สองร้อยบาทคุณลูกค้าสั่งซื้อสี่ผืนค่ะแปดร้อยบาทคุณลูกค้าสั่งซื้อเซตนี้เลยสี่ผืนแปดร้อยบาทคุณลูกค้าจะได้รับฟรีทันทีอีกหนึ่งผืนนะนุ่มแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนเลยคุณลูกค้าขารับไปเลยค่ะห้าผืนแบบนี้แปดร้อยบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะคุณลูกค้าชอบนะคะสะดวกซื้อแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยถ้าให้หลายๆท่านเนาะถ้าให้หลายๆท่านเราก็ซื้อเป็นผ้าพันคอขาวม้าก็ได้หรือว่าเป็นผ้าขาวม้าก็สวยใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าคนพิเศษเนาะซื้อให้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่คุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสกอไก่เจ็ดผืนนี้รหัสกอไก่เจ็ดเรามาเริ่มที่สีแดงค่ะ เรามาเริ่มที่ผ้าไหมผืนนี้เลยคุณลูกค้าคะไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมืออบนิ่มให้เรียบร้อยคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปส่งตัดได้เลยอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นวาง pattern ตัดเย็บได้เลยเป็นไหมแท้ไหมบ้านไหมมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงด้านในด้านนอกเหมือนกันเพราะว่าเป็นผ้าไหมนะคะทอมือมัดหมี่ทอมือสองตะกอด้านในด้านนอกจะลายเดียวกันเลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้วันนี้ค่ะปกติอะถ้าเป็นผ้าไหมแท้ค่าตัดจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะวันนี้นะคะค่าตัดลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่แปดร้อยบาทค่ะให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้นะคะยินดีค่ะคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยผืนนี้ก็สวยเนาะผืนนี้รหัสกอไก่เจ็ดจ้ะผืนนี้รหัสกอไก่เจ็ดสีแดงคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายไทยลายไทยประยุกต์ที่สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบผืนนี้คุณลูกค้าจ๋ารหัสกอไก่เจ็ดแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมนะคะคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็น packaging นะคะลายหินอ่อนสวยงามแล้วนะคะเรายังมีผ้าพันคอขาวม้ามีผ้าขาวม้าแถมให้อีกคุณลูกค้าคะทั้งเซตเลยนะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะที่มี packaging สวยๆแบบนี้ให้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะต่อมาค่ะคุณลูกค้าขากับผืนนี้เลยค่ะรหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งรหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งคุณลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นลายหมี่คั่นผืนนี้จะเป็นลายหมี่คั่นมีความหลากหลายมีความสวยงามคุณลูกค้าขาชอบแบบว่าเนื้องานที่มีความหลากหลายนะคะคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นนะคะการมัดหมี่นะนี่เลยเห็นไหม การมัดหมี่ลายต่างๆนะคะ คุณลูกค้าขามีความสวยงามแล้วก็แบบว่าไม่เบื่อ ถ้าเป็นผืนนี้นะคะ จะใส่ได้บ่อยๆเลย จะใส่ได้บ่อยๆคุณเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้ทางร้านตัดให้ ค่าตัดอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ ปกติค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะสำหรับผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้าขาไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือ ผืนนี้นะคะ รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งจ้ะ ผืนนี้รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่ง ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สั่งซื้อผ้าไปตัดเอง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้ะ ผืนนี้รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งจ้ะ สวยงามมากๆ คุณลูกค้าขาให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยนะคะ ไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะ ถ้าเป็นผ้าไหมรุ่นนี้ ถ้าเป็นผ้าไหมรุ่นนี้เพราะว่าเป็นผ้าไหมนะคะ มัดหมี่ทอมือสองตะกอนะคะ เนื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นแบบบางเบาใส่สบายนะ บางเบาใส่สบายไม่ร้อน ถ้าเป็นทอมือสองตะกอมัดหมี่แล้วทอมือสองตะกอแล้วยิ่งเป็นไหมแบไหมแท้ไหมบ้านแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายมากๆนะคะ ไม่ร้อนนะคุณลูกค้าจ๋ารวมไปถึงนะคะ ผืนนี้ค่ะ รหัสกอไก่สองสอง รหัสกอไก่สองสองจะเป็นสีกรมค่ะ ผืนนี้พื้นสีจะเป็นสีกรมเข้มสีครามเข้มแบบนี้ค่ะนะคะ ลายหัวใจคู่สวยงามมากๆ ลายหัวใจคู่สวยงามมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ ที่เป็นเฉดสีเข้มๆ คุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้ได้เลยนะคุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าค่ะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กับโปรโมชั่นแบบว่านะคะของแถมแบบนะจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ คุณลูกค้าคะกับผ้าไหมสวยๆไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือ วันนี้จัดให้ทั้งหมด สี่ รหัส สี่ ผืนเลย คุณลูกค้าติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นแถมชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้นะ คุณลูกค้าคะจัดให้จนถึงวันจัดให้ตั้งแต่วันนี้นะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าชอบสีกรมรับผืนนี้เลย ถ้าชอบสีเข้มๆเลือกรับผืนนี้ได้เลย รหัสกอไก่สองสองจ้ะ รหัสกอไก่สองสองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งผืนที่สวย รหัสกอไก่สองสาม พื้นสีตรงนี้เป็นสีม่วง พื้นสีตรงนี้เป็นสีม่วง คุณลูกค้าขาสีม่วงเข้ม สีม่วงไทยพาณิชย์สวยงามมากๆ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบสีม่วงอยู่แล้วนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากให้ผู้ใหญ่ คุณลูกค้าขาสีม่วงมหาเสน่ห์ผืนนี้ลายดอกบัวนะคะ ผืนผืนนี้สีม่วง คุณลูกค้าขามัดหมี่ลายดอกบัวสวยงามมากๆ เห็นไหมคะ คุณลูกค้าจ๋าใช่ใช่แน่นอนสำหรับผืนนี้ ใช่แน่นอนสำหรับผืนนี้ เพราะว่านะคะ มัดหมี่นะคะ มีลายมากกว่า สาม เฉดสี คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบาย ไหมบ้านไหมแท้ไหมทอมือ มัดหมี่ทอมือสองตะกอนะคะ ดูแลรักษาง่ายใส่สบายมากๆด้วยนะคะ ชอบสนใจผืนนี้รหัสกอไก่สองสามจ้ะ ผืนนี้รหัสกอไก่สองสาม ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษเยอะแยะมากมายกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้ากดติดตามหรือยังกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ gift set ของฝากนะคะต่างๆนะคะที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็น packaging สวยๆลายหินอ่อนสุดไฮโซแบบนี้นะคะแถมให้ฟรีเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวทำไว้ให้เลยคุณลูกค้าคะแถมนะคะเดี๋ยวใส่เนาะนำผ้าไหมใส่กล่องสวยๆแบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆไม่พอคุณลูกค้าขาเรายังมีผ้าขาวม้าผืนใหญ่ๆแบบนี้รวมไปถึงนะคะผ้าพันคอขาวม้าอีกหนึ่งชิ้นด้วยแถมฟรีทันทีแถมฟรีทันทีคุณลูกค้าขาดูโปรโมชั่นของแถมวันนี้ก่อนดูโปรโมชั่นของแถมวันนี้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คุณลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่าซื้อเป็นของฝากให้ตนเองคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าได้รับเซตนี้เลยนะคะเซตนี้หมดนี้เลยคุณลูกค้าขาเลือกผ้าเข้ามาได้เลยชอบผ้าไหมรหัสไหนคุณลูกค้าสามารถเลื่อนดูก็ดูได้เลยเนาะว่าผืนสีกรมนะคะก็จะรหัสกอไก่สองสองผืนที่เป็นพื้นสีม่วงอ่ะก็จะเป็นรหัสกอไก่สองสามแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็สามารถเลื่อนดูได้เลยแล้วแจ้งเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราที่นะคะตั้งใจแล้วก็แบบเนาะเต็มใจนำเสนอให้เลยคุณลูกค้าขาใช้ดีใช้ง่ายใส่สบายค่ะไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือที่ทางร้านของเราคัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมายอย่าลืมเข้าไปดูนะคะในรีวิวสินค้า เก้าพันเจ็ดร้อย รีวิวทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในไลฟ์สดช่วงต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาจัดโปรนะคะให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปกันอีกบ้างรอดูรอชมได้เลยค่ะ